ก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้แบบสิ้นคิดมาก คือเรื่องจากเครียดมากนะคะ เครียดกับภาษา C คือต้องทำงานส่งแล้วแบบ อืม ไม่ถึงไม่พูดถึงมันนะคะ ก็เลยมานั่งเล่นgame นั่งเล่นgame ในเว็บ วาย แปด นะคะจำได้ว่าเว็บนี้นี่มันนานมากเลยนะ ตั้งแต่สมัย สมัยเราอยู่ประถมได้นะ จะเล่น วาย แปด กับ วาย สาม แล้วก็เล่นไอ game The House อะเวลาเรียนคาบคอมก็จะเล่นอยู่ สาม สามเว็บนี้นะคะ ก็โอเค มีแบบเล่นคนเดียวกับสองคนนะคะ เล่นไงวะ เดี๋ยวนะ ขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะ Player หนึ่งกดขึ้น โอเค เราต้องกดขึ้นนะคะ เดี๋ยว โอเค กดขึ้น ยังไงอิ ไม่ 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 เล่นไงวะ เออ เอ้ย อุตส่าห์เห็นว่าเกมนี้ภาพมันน่ารัก เฮ้ย ไม่ มันต้องชี้ดิชี้ดิ <laughs> เล่นไงวะ โอ้ย แล้ว แล้วหัวหายไปไหนอะ หัว หัว เออเออ อะไรอะ เออเออแล้วไม่ ไม่ เล่นยากจังวะ ไม่ไม่ เราจะ ไม่ สีแดง ไม่ อย่านะ อย่า มันมันจะ <laughs> นี่ใครก็ได้ช่วยสอนวิธีเล่นหน่อยดิคะว่ามันต้องการอะไรจากเรา เอ้ย อันนา อุ้ยมาทางนี้ มาทางนี้ เออ เหมือนเป็นจังหวะที่ฟลุกนะคะ นิ่งกันเลยทีเดียว ว้าย แกมาทางฝั่งนี้บ้างดิวะ นี่ปรับระดับความยากหน่อยไม่ได้เหรอ Hard เอ ไอ คืออะไรวะ โอเค เราให้ เอ ไอ มันก็โง่หน่อย ฝึกเล่นก่อนนะคะ นี่ขนาดมันโง่แล้วนะเนี่ย นี่มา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 นี่ <laughs> ต้องเล่นกับคอมโง่ๆนะคะ เราถึงจะชนะมันมานี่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 ซอยอีกซอยอีกอ้าไม่ โอเค ไปเลย เอา ไปเล่นแม็กแล้ว